อืม
นี่แครอทน้อยนี่ค่ะเอาของแม่มาเอาแครอทน้อยแครอทน้อย
ต้มเลย
ยืดยาวเข้าตาหนมโม
แม่ไปกินหมดแล้
เก่งมาก
ว เอาหยิบเอาอยากกินอันไหนหยิบเอา
ผมก็อยากกินเองครับ
อืม
อืม
ผมเป็นหนุ่มแล้วผมก็อยากหม่ำเองครับผม มากับวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
อืม
มีแต่วัยรุ่นนะคะ มากับแก๊งนโม นโมเป็นหัวหน้าวัยรุ่น
อร่อยไหม ร้อนยัง
บอกรอบมุมหน่อย
หายร้อนยัง หึ
ขอรอบมุมหน่อย
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในอ๋อกรอบนอกนุ่มใน
นุ่มมาพับอะกรอบในนุ่มนอก
เขาเคี้ยวอยู่
ทำไมว่าว่าทำไมเอาถึงนอนตรงนี้เพราะว่าเพราะว่าไอ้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 จะแต่งบ้านให้เป็นอย่างนี้
บรรยากาศดีไหมลูก
สวนสวยเนาะ
ไอ้จะแต่งบ้านเป็นอย่างนี้ทำไมอะ
เออรีบจะจัดบ้านเป็นอย่างนี้ โอเค แม่ถ่ายให้พ่อดูบอกพ่อนะ
เออ
เอาเอาลง
แม่จะจัดบ้านแบบนี้
แล้วไก่อยู่แล้วไก่
เบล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 ว่าตาลอย
<laughs> ตาลอย
ไม่ไม่ได้ได้
ตาลอยเลยนะดู อร่อยกันไหมคะเด็กๆ รีวิวหน่อยค่ะ รีวิวอาหารวันนี้หน่อยค่ะน่ะโนโมรีวิวแล้วนั่น
กรอบนอกนุ่มในค่ะ
อุ้ยรีวิวเหมือนโอลิฟเลยเอาโอลิฟลอง
อร่อยนะคะ
เอาโอลิฟรีวิวหน่อย ทอดมันกุ้งใช่ไหมคะ เอากรอบๆเลยค่ะ
อร่อยค่ะ น้ำจิ้มก็อร่อย
โอ้โห เป็นยังไงคะ
เออเออ
รีวิวหน่อยค่ะ
ไม่ร้อนแล้ว
กรอบนอกนุ่มในไหมคะ
อะ
คุณบีคุณรีวิวข้าวผัดคุณหรือยัง โอ้โห เก่งมากเลย คุณบีคะ รีวิวรถแมคโครหน่อยค่ะ คุณบี วัยรุ่นทั้งหลาย
หนอเฮ้ย
แม่บอลบอลจี้เลยเนี่ย。